และนี่ก็เป็นเงินเด้งแรกที่จะได้รับนะครับ จะได้รับในวันที่หนึ่งเลย ก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อย และ สามร้อย บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้ แล้วก็สะสมไม่ได้อีกเช่นกันนะครับสำหรับสิทธิ์นี้ สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนข่าวดีบัตรคนจน เดือนกันยายน หกสี่ สัปดาห์นี้มีโอน สาม เด้ง รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับเดือนนี้เดือนกันยายน หกสี่ นะครับ เป็นข่าวดีของบัตรคนจนนะครับ เพราะว่าเดือนนี้มีเงินพิเศษเข้ามามากกว่าปกตินะครับ โดยเฉพาะสัปดาห์นี้นะครับ จะมีโอนเงินเข้ามาถึง สาม รอบนะครับ รับเงินเต็มๆก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และนี่ก็เป็นสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผมจะพูดรวมไปกับสิทธิ์อื่นๆเลยนะครับ ก็คือวันพุธที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะมีเงินเข้าทั้งสิ้น สี่ รายการ เป็นค่าโดยสารรถสาธารณะ ห้าร้อย บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้ แล้วก็สะสมไม่ได้ คือต้องใช้ให้หมดเดือนต่อเดือนนะครับ ค่าโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือขสมก และรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและก็ หก จังหวัดปริมณฑลได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร แล้วก็นครปฐม แล้วก็ยังมีค่าโดยสารบขส หรือรถทัวร์บขส ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขสแล้วก็ยังมีค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคน แล้วก็ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็บัตรประชาชน ไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟ แล้วก็ยังมีส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี หรือก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน สิทธิ์นี้จะตัดรอบทุก สาม เดือนนะครับ ไม่ได้ตัดรอบทุกเดือนเหมือนสิทธิ์อื่นๆนะครับ สิทธิ์นี้นะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ แล้วก็สะสมก็ไม่ได้นะครับ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา สาม เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และนี่ก็เป็นเงินเด้งแรกที่จะได้รับนะครับ จะได้รับในวันที่หนึ่งเลย ก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อย และ สามร้อย บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้ แล้วก็สะสมไม่ได้อีกเช่นกันนะครับสำหรับสิทธิ์นี้ วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนผู้ถือบัตรที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนส่วนนี้นะครับก็เป็นเงินเด้งที่สองที่จะได้รับในสัปดาห์นี้นะครับก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สามจำนวนสองร้อยบาทสิทธินี้ก็กดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้เช่นกันนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคนโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้า และค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สามจำนวนสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาหกเดือนวงเงินรวม หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทสำหรับสองร้อยบาทตรงนี้นะครับกับสองร้อยและสามร้อยตรงนี้นะครับเป็นคนละวงเงินกันนะครับการใช้ก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับก็คือวงเงินนี้นะครับต้องเอาไปใช้ที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะครับเอาไปใช้ที่อื่นไม่ได้แต่เงินสองร้อยบาทเพิ่มกำลังซื้อนี่นะครับสามารถเอาไปใช้ที่ร้านธงฟ้าก็ได้หรือเอาไปใช้ที่ร้านที่มีป้ายคนละครึ่งหรือป้ายเราชนะนะครับสามารถใช้ได้หมดเพราะฉะนั้นเงินสองร้อยบาทนี้สะดวกกว่านะครับและเงินก็อยู่คนละที่เวลาท่านจะตรวจสอบวงเงินนะครับท่านต้องบอกว่าเป็นวงเงินร้านธงฟ้าหรือเป็นวงเงินของมาตรการเพิ่มกำลังซื้อนะครับและนี่ก็เป็นเด้งที่สามนะครับที่จะได้รับในสัปดาห์นี้เลยก็คือวันศุกร์ที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะได้รับจำนวนห้าร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วแต่กลุ่มรายได้ของท่านที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมจำนวนห้าสิบและหนึ่งร้อยบาทห้าสิบและหนึ่งร้อยนี้หมายถึงต่องวดนะครับกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมดังนี้ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่องวดผู้ถือบัตรที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือห้าสิบ บาทต่อคนต่องวดโดยจะได้รับย้อนหลังในส่วนของงบปีหกสามตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดละเดือนเป็นจำนวนสี่งวดและจะได้รับย้อนหลังในส่วนของงบปีหกสี่ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดละสองเดือนเป็นจำนวนหกงวดรวมทั้งสิ้นจะได้รับคนละสิบงวดทุกคนสิบงวดก็คูณไปนะครับถ้าท่านที่ได้ห้าสิบบาทต่องวดก็จะเป็นห้าร้อยนะครับแล้วก็ท่านที่ได้หนึ่งร้อยบาทต่องวดก็จะเท่ากับได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับตามระดับรายได้นี้นะครับสำหรับเงินสามเด้งที่ได้รับมานี้นะครับเด้งนี้มากที่สุดเลยก็คือรับถึง หนึ่งพัน บาทนะครับที่สำคัญก็คือได้รับในสัปดาห์แรกของเดือนกันยานี้ทั้งสามสิทธิ์เลยนะครับรับถึงสามรอบเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสิทธิ์ต่อมานะครับก็คือวันเสาร์ที่สิบแปดกันยายนสองพันห้า พันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง รายการ สิทธิ์ สอง รายการนี้นะครับจะได้รับเป็นครั้งสุดท้าย ก็คือค่าน้ำประปาฟรีจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วและใช้น้ำประปาในรอบเดือนสิงหาคมไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด หนึ่งร้อย บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามา ผู้ได้สิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ยังมีค่าไฟฟ้าฟรีจำนวน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว และใช้ไฟฟ้าในรอบเดือนสิงหาคมไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามา ผู้ได้สิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลแล้วก็ทำการโอนเงินสดให้กลับเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสิทธิ์ สอง รายการนี้นะครับ เดือนกันยายนจะได้รับเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะไม่ได้รับรายการนี้อีกนะครับ ถ้าไม่ได้มีการต่ออายุมาตรการออกไปแต่อย่างใดนะครับ และรายการต่อมานะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่ง รายการ รายการนี้ก็จะได้รับเป็นครั้งสุดท้ายเช่นกันนะครับ ก็คือเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน สองร้อย บาท กดเป็นเงินสดได้และก็สะสมได้ ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาททุกวันที่ สิบ ของเดือน รวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน โดยมาตรการนี้จะมีผลตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน หกสาม จนถึงเดือนกันยายน หกสี่ นอกจากนี้ในส่วนผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แม้จะไม่มีบัตรคนจน ก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดียวกัน สำหรับเบี้ยผู้พิการนะครับ ตอนนี้ตามความเป็นจริงแล้วรัฐบาลได้มีการอนุมัติแจก หนึ่งพัน บาททุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณครึ่งปีมาแล้ว เพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้แจกตามที่ได้อนุมัติแต่อย่างใดนะครับ ก็น่าจะกำลังหาเงินอยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เลยใช้วิธีแจกเฉพาะเด็กไปก่อนนะครับ หนึ่งพัน บาท ส่วนท่านผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ก็ใช้วิธีเพิ่ม สองร้อย บาทในบัตรคนจนนะครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่มีบัตรคนจนก็เลยยังอดอยู่นะครับ และตอนนี้เดือนกันยายนก็จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าหลังจากเดือนกันยายนเขาจะหาเงินมาต่อให้หรือไม่นะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะนำมาแจ้งโดยด่วนนะครับ